Ford Ranger Ford Ranger
สวัสดีค่ะ เซลโบนะคะ ที่นี่ค่ะบริษัทสีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ ที่นี่คือสำนักงานใหญ่นะคะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้โบก็มีรถกระบะสายพันธุ์แกร่งสายพันธุ์ดุที่หลาย ๆ ท่านตามหากันอยู่นะคะ และคันนี้คือ Ford Ranger High Rider ขับ สอง ยกสูง Double Cab เครื่องยนต์ความจุ สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า คันนี้เป็นรถสีขาว เอ็กซ์ แอล ที รถสวยสภาพนางฟ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ขับ สอง ยกสูงจากโรงงาน มาพร้อมแม็กเดิมจากโรงงานขอบ สิบเจ็ด และบันไดข้างสีดำ ส่วนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียม ความสูงของตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร มาพร้อมกันกระแทกด้านข้าง คันนี้เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี มาพร้อมเกียร์ หก สปีด มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความจุภายในกันค่ะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่กว้างสุดๆ ภายในคันนี้นะคะ เราจะมาพบกับ ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกไฟฟ้าและกระจกมองข้าง ก็เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ปรับพับหูกระจกได้นะคะ ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย หุ้มหนังนะคะ และพวงมาลัยนี้นะคะ มาพร้อมกับความปลอดภัยของถุงลมนิรภัยคู่นะคะ ทั้งซ้ายและขวา ส่วนหน้าจอเครื่องเสียงจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ และระบบเกียร์อัตโนมัติ ส่วนระบบเกียร์อัตโนมัตินี้ใช้งานง่ายสะดวกนะคะ ปลอดภัย ใช้งานในเมืองรถติดใช้งานง่ายสะดวก และมีระบบไฟส่องแผนที่ และกล่องเก็บแว่นตา วันนี้ปกติขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะคะ เราช่วยค่างวดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพัน บาท หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะคะเงื่อนไขในการออกรถนะคะ
เงื่อน
เช่นเดิมค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายเกษตรกร หรือพนักงานประจำ พนักงานบริษัทนะคะ พนักงานชั่วคราวก็สามารถออกได้ค่ะ เพียงคุณมีเงินเดือนเริ่มต้นที่ เก้าพัน คุณก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วค่ะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้เพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชน เอกสารในการประกอบอาชีพแค่นั้นเองค่ะ ที่นี่นะคะ บริษัทสีรุ่งคาเซ็นเตอร์จำกัด ของเราคัดเฉพาะรถสวยคุณภาพดี รับประกันเครื่องยนต์ยาวนานสูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วัน รับประกันไม่มีชน ไม่มีคว่ำ ไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถได้โดยที่ไม่ต้องดูรถจริงก็ได้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็น Ford Ranger คันนี้นะคะ ติดต่อได้ที่บริษัทสีรุ่งคาเซ็นเตอร์จำกัดได้ทุกสาขาเลยนะคะ หรือตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ หรือจะติดตามช่องทาง YouTube ของเราก็ได้นะคะ สีรุ่งคาเซ็นเตอร์ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ โบและ Ford Ranger Double Cab คันนี้นะคะ ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในรีวิวรถสวยๆ ที่เข้ารอบหน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ